เออพอแล้วพี่จะมั่นบ่เนี่ยพอแล้ววะเลยพูดถึงเงาหุ่นเงามันก็มีเด้อเออเก็บเลยเก็บเลยบาดให้เอาขอจอมาอู้นี่ร้องงามไปไปไปเขาเขาไม่ได้กินหิวเขาหิวเขาเขาเก็บเขากินเขาสองไม่ได้หันตัวนั้นสองมาเลยสองมาเลยโอ้ขาไรสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาไปกันเลยใส่นี่นะมันจะเห็นลายแค่อะไรอืมพอสองคนนี่ ครับมึงเทียบไปเลย <laughs> กับบาทนี่เลยเนี่ยนะโอ้มาบาทหนึ่งเด้เนาะมันไม่หูที่นี่
เฮ็ดอยู่บ้านได้นี่เฮ็ดอยู่บ้านได้นี่
มันมึงแก่ได้นี่เด้อมันมึงแก่มันมึงแก่เฮ็ดมันมึงแก่เด้อเด้อขายขายหลายหลายหลายมาเด้อมาเด้อเก็บเฮ็ดนำกันเด้อเฮ็ดดอกไรเฮ็ดดอกไรฮู้คักคักคักนี่ดอกไงบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วมาเพาะนี่พอคอนไปเขียนหินโอ้คักหลายเก็บก็ไว้เพาะจ่าไปเก็บกาแฟอยู่บ่แจ้งจุดนี่ใช่เนาะแจ้งจุดนี่ใช่เนาะโอ้แจ้งก็ดีซุปก็ได้
โอ้ได้ลายแล้วบ่เบิ่งในกระสอบลายบ่โอ้
อืมอืม
ออกก็
อืมพอดีเลยนี่คือ